สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ม้าในช่องอาจารย์ม้าพาเพลินนะครับ ชื่อช่องของผมพาเพลินก็คือ Play and Learn นะฮะและในวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการซื้อล็อตเตอรี่จากแอปเป๋าตังในราคา แปดสิบ บาทนะฮะ ซึ่งการซื้อล็อตเตอรี่จากแอปเป๋าตังเนี่ยนะฮะก็จะมีจุดเด่นที่ว่าเราจะสามารถได้ลอตเตอรี่ตามเลขที่เราต้องการเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวท้ายสามตัวหน้าหรือแม้กระทั่งห้าตัวเลยก็ได้ในการซื้อเนี่ย ไม่ยากเลยสะดวกมากเลยนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นผมขอแนะนำว่าการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะโหมดนี้เขาเพิ่งมีใช้ในวันนี้เป็นวันแรกเลยนะฮะเพราะนั้นพอเวลาเราเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะให้ เราเนี่ยยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากมีการอาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนการทำงานนะฮะท่านผู้ชมก็อย่าไปวิตกนะฮะซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่พอถึงขั้นตอนการสแกนใบหน้าเนี่ยเราก็นะฮะ เล็งให้ใบหน้าของเราเนี่ยอยู่ในกรอบนะฮะในกรอบของรูปหน้าโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ใกล้สักนิดนึงแล้วก็สังเกตว่าถ้ากรอบหน้าเรามีสีเขียวๆขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าเราก็หยุดไว้สักพักหนึ่งก็จะโอเคนะฮะซึ่งไม่ยากเลย อีกสิ่งหนึ่งนะที่จะเสนอแนะท่านก็คือ ควรจะเติมสตางค์ในแอปนะให้ได้จำนวนที่เราคิดว่าเราจะซื้อ กี่ใบก็ตามเราซื้อสิบใบใบละแปดสิบบาทก็เตรียมไว้เติมเงินไว้แปดร้อยบาทนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะเสนอแนะก็คือท่านผู้ชมควรจะเตรียมเตรียมเลขไว้ก่อนนะจะสองตัวสามตัวหกตัวแล้วก็ตามแล้วเราก็จดไว้เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าในการซื้อเนี่ย ก็จะมีเวลาให้เราซื้อ มีเวลาให้เราจ่ายเงินเนี่ยจากลอตเตอรี่ที่เราเลือกนะฮะเราต้องจ่ายเงินภายในสิบห้านาทีครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้เลขที่เราต้องการมากที่สุดครับ ไปดูกันเลยครับไม่ยากเลยนะ
ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะฮะ แล้วก็ไปที่แอปเป๋าตังนะฮะแล้วก็นี่เลยครับ คลิกไปเพื่อเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะฮะ ก็จะต้องมีการใส่ รหัสหรือว่าสแกนนิ้วอะไรก็ว่าไปแล้วแต่โทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะฮะ นะฮะแล้ว เมื่อเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องให้เราเนี่ยคือใส่ password นะฮะตอนนี้ผมก็ใส่ไปแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นไปแล้วซื้อสลากดิจิตอล ซื้อสลากดิจิทัลแปดสิบบาทได้แล้ววันนี้นะครับเนี่ยเราก็ปิดเข้าไปปั๊บนะปิดไป นะตอนนี้ท่านผู้ชมครับ หน้าจอเนี่ยเขาจะสไลด์ตรงนี้มาเรื่อยๆไหมฮะเนี่ยมาถึงหน้าแปดสิบบาทเราก็กดปุ๊บเข้าไปนี่แปดสิบบาทท่านผู้ชมมาแล้วครับ นะฮะแน่นอนก็ต้องมีการใช้แอปพลิเคชันทุกอย่างก็ต้องมีการมีข้อมูลนะให้เราได้ศึกษาเพื่อให้ยอมรับคือยังไงเราก็ต้องยอมรับนะท่านผู้ชม ยอมรับการเงื่อนไขการใช้บริการนะก็ติ๊กยอมรับเสร็จก็ตกลงนี่นะฮะ เรียบร้อยท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับนี่เลยนะฮะซึ่งตอนนี้เขาจะโชว์รางวัลที่หนึ่งของ งวดที่หนึ่งมิถุนายนมาให้เราเห็นนะนี่ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลย อ่าสมมติว่าแหมผมจะเลือกเลขนี้เลยนะฮะคิดว่าโอ้มันแม่น่าถูกมากเลยดังมากปั๊บผมติ๊กเข้าไปเลยนี่ครับปั๊บเข้าไปนี่โอ้โหนี่เสร็จแล้วพอใส่ปั๊บนี่นะฮะค้นหาเข้าไปเลยนี่นะท่านผู้ชมครับ เราค้นหาสองเลขเขาจะขึ้นมาสองเลขตามที่เราต้องการแต่ข้างหน้านี่เขาจะขึ้นมาให้ดูเลยนะฮะเป็นจางๆอย่างเงี้ยนะก็เลื่อนไปเราต้องการอะไรสมมติว่าเราต้องการอันนี้ใบแรกเลยนะสี่ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามเนี่ย เราก็ ใส่เลือกเข้าไปเลยเอ้ยไม่ไม่สวยไอ้เลขนี้ดีกว่าหน้าเนี่ยอันนี้นะมี มีเลขแปดเลขเก้าอะไรก็แต่ท่านผู้ชมนะทุกเราเลือกไปแล้วปั๊บเนี่ยเห็นไหม อ่ะ ไม่สามารถเลือกได้ เนื่องจากสลากในใบนี้อยู่ในฐานะถูกจองไปแล้วเนี่ยและรอชำระเงินอยู่นะก็คือหมายความว่า พอเราเลือกซื้อปุ๊บเนี่ยนะถ้าเกิดใครเลือกซื้อไปแล้วเนี่ยนะเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกซื้อได้อีก นะฮะก็คือต้องมีเวลาเขาจะให้เวลาเราจ่ายเงินเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะฮะ แต่ถ้าเกิดสิบห้านาทีแล้วคนที่เลือกยังไม่จ่ายเงินเนี่ยสลากนี้ก็จะหลุดออกมาในในระบบนะฮะเข้ามาเราก็ตกลงปั๊บอ่ะเราก็มาดูเลือกใหม่สมมติเราก็สไลด์ไปอีกนะท่านผู้ชม สมมติเราต้องการใบนี้ดูนะฮะเนี่ยใบนี้นะฮะ นี่นะฮะหก เก้าสามสามศูนย์สามเราก็เอาเลือกอีกทีนึงดูสิครับตรวจสอบสลากเลยตรวจปั๊บเนี่ยสลากเข้ามาอยู่ใน ในอะไรเรียกว่าในในเซฟแล้วกันนะท่านผู้ชมฮะในใน ในตะกร้าก็ได้อ้าวตะกร้าของเราแล้วนะฮะโอเคไหมเห็นไหมเขาจะขึ้นมาว่ากรุณาชำระเงินภายใน ตอนนี้เหลือ สิบสี่จุดสี่สาม วินาทีก็ว่าไปนะฮะ เราก็ต้องจ่ายเงินให้ทันภายในนี้ตอนนี้ สลากที่เราเลือกอันนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้ามีคนอื่นที่ต้องการอีกเนี่ยก็ยังไม่สามารถต้องการได้ในขณะนี้เพราะว่าตอนนี้เราจองอยู่ถูกไหมฮะแต่ถ้าภายในสิบห้านาทีที่เขาให้เวลาเนี่ยเราไม่จ่ายสตางค์นะฮะ สลากใบนี้ก็จะหลุดออกจากระบบของเราไปเพราะฉะนั้นอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องใช้เวลานะฮะ สมมติโอเคไหมใบนี้สมมติผมโอเคนะฮะ สมมติไม่เราไม่โอเคอ่ะแม่ยังไม่สวยอันนี้ยังมี สามสามมากไปเอาออกซะ เขาจะขายวิธีว่าต้องการเอาออกหรือไม่ลบออกไหมเอาเราลบต้องการลบเราก็ลบไปนะครับ นะ เอาใหม่เอาเลือกเลขเดิมเลยละสมมติเราจะเลขเดิมแต่ว่า เราดูโดยรวมว่ามันโอเคไหมนะเราก็ค้นหาอีก อ่าสมมติผมต้องการอันนี้ท่านผู้ชมครับนะมีเลขที่เราจะเราต้องการนะฮะ เราก็ผมผมต้องการเลขนี้เก้าสองสี่สามศูนย์สามเนี่ยผมก็เลือกเลยครับเลือกปั๊บเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวสลากปุ๊บ อ้าวเข้ามาแล้วนะฮะโอเค นะฮะ ผม เอาเลขนี้แน่นอนนะฮะเอาลองเลือกสักเลขหนึ่งสมมตินะเราก็ติ๊กไปที่เลือกสลากนะฮะ เลือกสลากเสร็จปั๊บ นะฮะเราก็มาดูที่เลขตอนนี้ตอนนี้ผมจะเลือกลองเลือก เลขท้ายสามตัวนะอันนี้เราลบไปก่อนนะเราก็ลบไปอันนี้นะฮะลบไปปั๊บอ้าวเลขท้ายสามตัวเราก็มาดูนะฮะ อ้าวนี่ผมต้องการสองห้าเก้านะฮะต้องการสองห้าเก้านี่ผมก็ค้นเลยมีไหมเห็นไหมครับค้นค้นสลากเลยนะปั๊บขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมท่านผู้ชม หลายเลขเลยใช่ไหมเลขที่เราต้องการอันนี้เห็นไหมครับ ห้าเก้าสองห้าเก้าสองห้าเก้าอ้าวตอนนี้ ไม่เอาอะเราจะเอา ลองเลือกหกตัวเลยได้ไหม <coughs> โทษครับลองเลือกหกตัวเลยได้ไหมอ่าเรามาเอาออกก่อนตอนนี้ฮะ สมมติผมเลือกนี้เลยนะฮะ <coughs> วันนี้วันแรกนะฮะสมมตินะปุ๊บอ่า ปุ๊บ นะฮะแล้วก็ ปีนะนะฮะ ค้นหาสิมีไหมโอ้นี่มาแล้วนะฮะ อ่า ค้นหามีไหม ไม่พบสลากเห็นไหมถ้าเราเลือกนี้เนี่ยไม่พบสลากที่เราต้องการแล้วนะฮะอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ถูกเลือกไปแล้วก็แสดงว่าเราต้องเลือกเบอร์อื่นตอนนี้นะฮะ ต้องเลือกเบอร์อื่นนะครับสี่ห้าหก เจ็ดแปดอ่าลองดูซิมีไหมอ่ามีนะสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตอนนี้ตัวสุดท้ายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมต้องการอะไรนะฮะสมมติว่าอ่านะฮะ อืมเอาอันนี้นะฮะ ต้องการใบนี้สมมตินะฮะเราก็เลือกเลยแปดสิบบาทปั๊บนะ เสร็จแล้วเราก็ไปตรวจสลากตรวจสอบสลากเข้ามาแล้วสองใบเห็นไหมฮะอ่าตอนนี้เราจะจ่ายเงินแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมครับชำระเงินแล้วนะฮะเพราะเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีเนี่ย สองใบหนึ่งร้อยหกสิบบาทฮะเราก็ชำระเงินเลยนะฮะนี่ ยืนยันการชำระเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทยืนยันปั๊บนะฮะเราต้องใส่รหัสของเราไปนะครับ นะคือรหัสหก พินหกหลักที่เราได้ตั้งไว้นะฮะ นะเขาก็โอเคดูสลากของฉันอันนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ท่านผู้ชมครับเราก็บันทึกสลากไว้เนี่ยบันทึกเอาไว้ใน ในแกลเลอรี่ของเรานะฮะเพื่อเราไว้ได้ตรวจสอบครับ นะฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูสลากของเรา อันนี้อยู่ในนี้เพราะว่าผมได้ซื้อไปก่อนแล้วนะหนึ่งหนึ่งใบนะฮะ เรียบร้อยครับผู้ชมวันนี้เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็ได้สามารถซื้อสลากได้ ในราคาแปดสิบบาทที่แอปเป๋าตังเราไม่ต้องเดินทางเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ถูกเราอยากเก็บสลากเราไว้เนี่ยเราก็สามารถติดต่อรับสลากได้ที่กองสลากนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราควรจะออกนะฮะมาที่หน้าหลักนะ มาที่หน้าหลักปุ๊บแล้วก็นะฮะ ไม่ซื้อละนะเราปิดแล้วก็ออกนะท่านผู้ชมแอปอะไรก็ตามเมื่อเราเลิกใช้เนี่ยเราควรจะออกนะฮะ ยืนยันปุ๊บออกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าไม่ยากเลยนะฮะ
เราได้ลอตเตอรี่ที่เราต้องการตามเลขเลยจะเชื่อว่าท่านผู้ชมตั้งใจจะซื้อเลือกเนี่ยท่านผู้ชมต้อง ถูกแน่นอนนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้อาจารย์ม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ม้าได้นำวิดีโอดีๆมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ เพลิดเพลินได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในการดำรงชีวิตประจำวันกันนะครับวันนี้อาจารย์ม้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ